เด้อพี่น้องเอ้ยเอาไปเฮ็ดน้ำมัน น้ำมันพืชบ่มีเวียก ลงผลไม้พาไปเฮ็ดน้ำมันพุ่น พุ่น ขาแล้วว่าท่านขาแล้วขาแล้ว
งานเหมางานเหมา
งานหมองานหมอหมอเลิกสี่โมงหมอเลิกสี่โมง พุ่นพุ่นผลไม้ไง จึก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 ว่าท่านเนี่ย หมดเลยพี่น้อง
บอกว่าที่มันเนี่ย
พุ่นผลไม้ไง
นี่เหรอเขาบอกว่าพีว่าทีเนี้ย บอกว่าพีว่าทีเดียว ไม่ได้ฉีดน้ำหอมมา
เออ รุนแรงรุนแรงกระชักกระชัก
วาโยคือกินตึกตึกตึกไป หอมปะ ไปได้น้ำหอมมาจากขยะอีกแล้ว
ฮะ
ได้น้ำหอม
น้ำหอมมาได้ใส่เยก
กินกินนั้นเลยใช่
พุ่นมาละไปไง พุ่น
กินวันที่เรามากินเลี้ยงนั่นน่ะไอ้ผู้หญิงใส่เสื้อเขียวคนนั้นน่ะ
มันบ่
โอ้ไม่ขอถิ่มบ่ละ
พุ่น พุ่น
เขาเอาทิ้งนั่นแหละน่าจะคนนี้แหละเอามาทิ้ง
มันบ่
แล้วไปดมอีก
เรื่องพี่น้องพุ่น
ดมแล้ว พูดงามเนาะ
งานไร งานบ่มี มาได้ลงทางเพชร พุ่นน่ะคนหนึ่ง ดึกมาแล้ว นี่ครับ ไงมัน เอาไปทำน้ำมันเด้อ จึกจักจึกจักมาเด้อมา
หมดแล้ว ตอนนี้หมดแล้ว
สุดใจที่ไหนไป Facebook
เฟซบุ๊ก
ฮัลโหลไทยแลนด์
เออเท่านั้น
ฮัลโหลทุกไทยแลนด์
เออ
เออไทยแลนด์อิสราเอลอามาเซียดี
เออ เออนี่ สลีปไหลแล้ว
ดีมากๆตามไล่ไล่บ๊อบปักปักนี่กับลาน
เออ ตัวไป
นะครับ
อ่ะ
หมดแล้ว
เออพี่นี่
เอาแล้วอ่ะลุย
หมดเลย
มีอีก จัก
ไปเก็บ